บ้านแม่กำปอง แต่เราจะยังไม่เข้าหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปร้านกาแฟเดอะใจแอนเชียงใหม่กันก่อนนะ ถึงร้านกาแฟแล้ว เดินข้ามสะพานเข้าร้านค่ะ พร้อมหน้าสมาชิกครอบครัวพ่อแม่ลูก ทานกาแฟกับขนมเบเกอรี่ที่นี่อร่อยมาก วันนี้หนึ่งมกราคมหกสี่ สิบเอ็ดนาฬิกาอุณหภูมิสิบสี่องศา ลมแรงอากาศเย็นมาก ขากลับออกจากร้านทางเดียวคือสะพานนี้นะคะ บ๊ายบาย ใจแอนเชียงใหม่ กาแฟร้านบนต้นไม้ แล้วจะกลับมาอีกนะ เช็คอินเก็บกระเป๋าจอดรถที่พักเรียบร้อย เริ่มเดินเล่นหาอะไรทานในหมู่บ้านแม่กำปองทุกคนใส่แมส รักษาระยะห่างดีเยี่ยม ถ่ายรูปกับมุมมหาชนสักหน่อย เขาบอกไม่ถ่ายรูปตรงนี้เหมือนมาไม่ถึงแม่กำปองนะคะ ร้านลุงปุ๊ดป้าเป็งจะเข้าไปหาอะไรทานเล่นแต่ว่าร้านเต็มก่อน ถึงแล้วร้านกาแฟระเบียงวิว หลังจากทานอาหารกลางวันแล้วไม่ได้ถ่ายรูป เราก็เลยเดินเล่นขึ้นมาจิบกาแฟกันบนนี้นะคะ เห็นวิวแล้วชื่นใจหายเหนื่อยเลย จิบกาแฟชมวิวชิลๆจ้า มุมนี้ต้องมีนะคะ สวยมาก มองลงไปเห็นหลังคาหมู่บ้านแม่กำปอง หมู่บ้านเล็กๆในป่าใหญ่ ธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะค่ะ คืนนี้นอนนี่นะคะ บ้านเอื้องดอยโฮมสเตย์ค่ะ จองที่พักตั้งแต่กันยานะคะ เต็มหมด แต่ที่นี่ก็น่ารักดีมากนะคะ ก่อนเข้านอนอย่าลืมบอกที่พักจ้างรถมารับตีห้าตรงนะคะ ขึ้นไปกิ่วฝิ่นค่ะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นสวยจริงๆเลย บอกเลยว่าต้องใจเย็นนะคะ นักท่องเที่ยวเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พลาดค่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นก็เดินกลับไปขึ้นรถก่อน เพราะว่าคิดว่าเมฆคงจะบางมองไม่เห็นพระอาทิตย์แล้ว มาแล้วค่ะ ให้เวลาเขานิดนึง เขากำลังจะขึ้นมาแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า สามมกรานะคะ จุดไฮไลท์ของที่นี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ กิ่วฝิ่นจ้า ขากลับรถก็จะพาแวะชมน้ำตกแม่กำปอง ต้นน้ำลำธารของที่นี่นะคะ ที่ไหลผ่านหมู่บ้านแม่กำปอง เช็คเอาท์ที่พักแล้ว ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกา อีกที่หนึ่งที่แนะนำว่าต้องมาก็คือร้านกาแฟเท็ดดูคอฟฟี่นะคะ เมนูที่ห้ามพลาด ฮันนี่เลมอนฉ่ำๆ ทานคู่กับกาแฟแก้วโปรดนะ slow life นะคะ นั่งฟังเสียงสายน้ำลำธาร ลองฟังเพลงแม่กำปองดูนะคะ เข้ากับบรรยากาศสุดๆเลย จริงๆแล้วเราตั้งใจจะมาพักที่นี่นะคะ บ้านสุพรรณภูมิ ที่พักบนร้านกาแฟเท็ดดู แต่ว่าเต็มก่อนนะคะ กลับออกจากร้านกาแฟทางเดียวเดินสะพานเชือกฟินๆ มีพนักงานรอรับที่ปลายทางจ้า บ๊ายบายแม่กำปองจะกลับมาอีกหลายๆครั้งนะคะ ลงมาจากแม่กำปองแนะนำให้แวะชิมกาแฟขี้ชะมดที่โรงคั่วกาแฟอาคาบ้านะคะ อย่าลืมแวะแช่ออนเซ็นที่น้ำพุร้อนธรรมชาติสันกำแพงนะคะ เป็นห้องส่วนตัวต่อหนึ่งคนค่ะ เมืองไทยก็มีออนเซ็นธรรมชาตินะ ไม่แวะถือว่าพลาด จบทริปแม่กำปองสองวันหนึ่งคืนแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน